วันนี้มาดูเหรียญปั๊มหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดง เป็นเหรียญใบเสมาเห็นไหมครับ รูปทรงเนี่ยจะเป็นรูปทรงใบเสมา เป็นเหรียญปี 69 พิมพ์นิยมขอเบ็ด ดูพิมพ์ขอเบ็ดให้ดูจากยันด้านหลัง บริเวณที่เป็นรอยหยักตัวนี้ที่ปลายไม้ชี้ ถ้าเหรียญสวยจะเห็นชัด แต่ถ้าเหรียญสึกผ่านการใช้มาเยอะต้องสังเกตให้ดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวขยายให้ดู สังเกตให้ดีครับ บิดแสงนิดนึงเราจะเห็นเหมือน ตะขอ เหมือนตะขอเบ็ดถึงเรียกว่าพิมพ์ขอเบ็ด เราลอง งอนิ้วชี้ลงนิดนึงรูปทรงจะเหมือนขอเบ็ดเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นติ่งอยู่นิดเดียวปลายยันหยักเห็นไหมครับพอมองเห็นไหมนึกภาพออกไหม ลองงอนิ้วชี้อยู่นิดหนึ่งครับเนี่ย แล้วจินตนาการตรงนี้มันจะงอนิดเดียวเองครับแต่เหรียญสึกมันจะดูยากนิดหนึ่งแต่ตำแหน่งถ้าเหรียญสวยจะดูตรงนี้ขอเบ็ดนะ เรียกพิมพ์ขอเบ็ดอย่างเงี้ยเงาแสงจะช่วยได้ไหม จะเห็นนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ ปลายนิดเดียวเองนะ นี่คือพิมพ์ขอเบ็ดส่วนเหรียญ สวยๆความคมของลายเส้นเนี่ยของเหรียญเนี่ยมันจะสังเกตง่ายแต่กรณีเหรียญนี้ผ่านการใช้มาเยอะเหรียญมีอายุเยอะมันสึกแต่ก็ยังคงความคมผมยกตัวอย่างเช่นความคมของลายเส้นเนี่ย สังเกตได้จากองศามันเกิดเงาของลายเส้นเห็นไหมครับที่ปั๊ม เกิดเงาเวลาเราส่อง ให้รับกับแสงสักนิดหนึ่งมันจะเกิดเงานี่คือคำเรียกคำว่าความคมนะความคมของตัวหนังสือลายเส้นนะครับก็ยังคงปรากฏอยู่อันนี้คือ เหรียญแท้มันจะปรากฏนะเขาเรียกคม ผิวเหรียญเนี่ยมันจะรีดไม่ค่อยดีเหรียญหลวงพ่อกันมันจะ บิดนะส่วนใหญ่จะบิดแต่เท่าที่สังเกตดูในหลายๆเหรียญที่เห็นนะครับ มันจะบิดงอแล้วก็จะรวมส่วนนูนเนี่ยผมสังเกตมันจะรวมเป็น3กลุ่มกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเหรียญจะบิดนะ ช่วงกลางเนี่ยจะบิดงออาจจะเป็นเพราะการรีด ผิวเหรียญ ถ้าเหรียญสวยๆผ่านการใช้มาบ้างบางทีก็ยังเรียบตึงเหรียญนี้ อาจจะค่อนข้างที่เรียกว่า ใช้ไม่ระวังรอยบุบมันเยอะเห็นไหมครับรอยยุบตัวรอยบุบเนี่ยขีดข่วน อะไรต่างๆมาเยอะก็ทำให้ดูง่ายระดับหนึ่งผิวเหรียญออกไซด์ของทองแดงเนี่ยเวลาเปียกเหงื่อมันจะเขียวๆ หาจุดเห็นไหมครับเขียวๆจับอยู่ค่อนข้างจะหนา แน่นเลยองค์นี้มีคราบไม่รู้ว่าจะเป็นคราบอะไรหรือทาอะไรไว้ มันจะอมน้ำตาลน้ำตาลนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยหรือจุ่มรักอะไรเงี้ยถนอมนะ พวกนี้เหล่านี้ก็จะช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะนะครับแต่หลักเลยเนี่ยเหรียญหลวงพ่อกันเนี่ยเราต้องรู้ว่าเป็นเหรียญ ปั๊มอัดข้างกระบอกนะไม่ใช่เหรียญเลื่อยปกติเราเห็นเหรียญปีลึก69รูปทรงใบเสมาเราจะนึกว่าเลื่อยไม่ใช่เป็นอัดข้างกระบอก อัดข้างกระบอกเนี่ยมันจะต้องมีปิ้นไม่ปิ้นหน้าต้องปิ้นหลังส่วนใหญ่ รุ่นพี่เราเนี่ยเขาก็จะสอนกันมาว่าให้ดู ตรงบริเวณรอยหยักของส่วนกลางเสมา เหรียญนี้ยังเห็นเลยครับสึกยังเห็นเป็นคีบนิดนึงเห็นไหมครับรอยปิ้นเนี่ยรอยปิ้นมันจะเหลืออยู่ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยรอยปิ้นเนี่ยขอบเนี้ยมันจะเป็นร่องแล้วตรงนี้เป็นปิ้นนะมันจะเหลือ อีกข้างหนึ่งจะเหลือเนื้อเกินเลยเนื้อปั๊มตัดแล้วมันจะเหลือเนื้อ นี่เห็นไหมครับเหลือเดือยตรงนี้ มันจะเหลือเนื้ออยู่ บางแล้วเหรียญต้องบางบิดเหรียญบางจริง นะครับเหรียญไม่หนาเหรียญต้องบางบางจริง เหรียญบางสังเกตออกไหมครับว่าเหรียญบางบิดนะ ส่วนใหญ่ผมสังเกตดูหูเหรียญก็จะกดไป ส่วนหน้า เนี่ยหูเหรียญ ผมชอบดู กลมๆตรงเนี้ยกลมๆตรงเนี้ยคมๆนะครับถ้าเหรียญสภาพดีนิดนึงอ่ะเนี่ยร่องพวกเนี้ย ร่องรอบรูเนี่ยบางทีปิ้นถ้าเหรียญสวยวันนี้เคยเจอจะดูปิ้นๆนะชอบดูเหรียญปิ้นๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ปั๊ม ความคมมันยังคงอยู่อ่ะต่อให้เหรียญมันสึกมาเนี่ยแล้วบางด้วยถ้าหนานี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ สึกเยอะสึกเยอะครับสึกเยอะแต่ก็ยังเห็นลายเส้นก็ถือว่าพุทธคุณเท่ากัน นี่ เห็นไหมครับ ออกไซด์ของทองแดงเนี่ยเขียวๆเนี่ย จับไว้หนาเลยแน่นเลย นะครับจับไว้แน่นเลย ใช้ธรรมชาติพอพิจารณาได้ โอเคครับคร่าวๆคร่าวๆนะโอเคครับ